สวัสดีครับก็วันนี้พบกับ P.F. Superbike นะครับผมวันนี้นำเจ้ารถเข้าใหม่มาให้ชมกันนะครับผมเป็นเจ้า CB650 นะครับผม LED ปี2 0 1 7นะครับผมเป็นนี่ครับสีดำคาดด้วยส้มใส่เทาเทาลำโบหน่อยโอ้โหยังสวยดูครับดูครับเม็ดสียังสวยเลยนี่ให้ดูครับเป็น LED แล้วเดี๋ผมเปิดไฟหน้าให้ดูนี่ประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมพาไปช้าๆเลย นี่ครับเครื่องฝั่งด้านซ้ายครับผมคันนี้ก็จะเดิมๆหน่อยนะครับผมเจ้าของไม่ค่อยแต่งนะครับโซ่นี่เราเคลือบมาให้เรียบร้อยนะครับเป็นน้ำยาเคลือบนะครับสีขาวนี่ให่สีนะครับน่ครับอาสิมาสตาร์ทให้พี่ๆฟังหน่อยให้น้องสตาร์ทให้ฟังนะครับอ่ะวันนี้ พอกนอก่อนี่หับรอบจะประมาณนี้นะครับผมค่าส้มนะครับดำค่าส้มโวนแบบโนโวดูดูหน่อยก็ยังไงใครสนใจคันนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือซับสไคร์ไปในยู u ูบนะครับก็แต่ผมจะทิ้งที่อยู่เบอร์โทรเบโติดต่อไว้ด้านลา สนใจทักมาได้ตลอด24ชั่วโมงเลครับไมยังไงฝ่ากเจ้า c b 650 LED คันนี้ด้วยครับผมส,สวยเลยส,สวยเลยแอมเบอร์่ดี